จากชายคนหนึ่งที่เคยได้เล่น map Omni X และผู้ที่เคยได้ควบคุม Alien X มาแล้วในชีวิต และเป็นไกด์ให้กับผู้เล่นใหม่ ไก่ย่างวิเชียรนั่นมันไก่ผู้ประสบความสำเร็จฟาร์ม M ในเกม Rider Blox โดยการปิงเกาะรัดคนอื่นไปทั่ว โอ้โวโอ อนุบาล5 บาท โอ้ อนุบาล5 บาท เออ <coughs> อนุบาล5 บาท เอาก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนก็ด้วยนะผมวันนี้ใส่ชุดสูทเต็มแบบเลย <laughs> วันนี้นะครับจะพาไปหาเงินนะครับในเกม Rider Blox กันนะครับผมเงินทั้งหมดที่ผมตอนนี้ลิ้นพันอีกแล้วกู <laughs> เงินที่ผมมีในตอนนี้นะครับผม3.8 ล้านผมหาได้ยังไงครับต้องเท้าความไปก่อนนะครับ ว่าผมเนี่ย เริ่มต้นจากศูนย์ครับ ใช่ครับผมชีวิตผมนี่เริ่มต้นจากศูนย์นะแป๊บนึง <laughs> คิดมุกไม่ทันเลยเฮีย <coughs> มาเอากู present ใหม่เลยว่า ขอบอกเลยว่าวันนี้ครับ เราจะมา สัมภาษณ์นะผมว่าวิธีการได้ M เนี่ย ในเกมเนี้ยได้เงินหรือว่าได้เงินในเกมเนี้ยทำยังไงนะผมจากนักแสดงผู้รับบทบาทในเรื่องมาสไรเดอร์ชื่อดัง หรือไม่ก็เป็นเรื่องไอ้มดแดงนะครับผมนะ เราไปดูกันครับว่าเขาเป็นใคร เขาเป็นนักแสดงชื่อดังด้วยนะ อยู่มาหลายปีด้วย นี่ครับผม คุณกิกี้นั่นเองไงกิกี้กิกี้สวัสดีครับคุณกิกี้กิกี้ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณกิกี้กันนะครับ ว่าทำไงถึงจะ หาเงินในเกมนี้ได้นะผมอะ ได้ข่าวว่าเป็นนักแสดงชื่อดังนะผมเคยแสดงบทบาทในเรื่อง มาสไรเดอร์เคยแสดงมาแล้วนะผมแถมในภาคพิเศษแล้วก็มดแดงก็เคยแสดงมาแล้ว ต้องถามคุณกิกี้เลยว่าหาเงินยังไงครับผมในเกมนี้กิกี้กิกี้กิกี้ โอเคครับกิกี้เอาว่ากูฟังมึงไม่รู้เรื่องแล้วกัน <laughs> โอ้กูตัดจบตรงนี้เลยเฮียโอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ข้อมูลมาจากคุณกิกกี้แล้วนะครับผมว่าหาเงินในเกมนี้ยังไงนะครับผมนะ เราไปดูวิธีแรกก่อนเลยนะครับผม วิธีแรกนะครับผมคือการลงรัสนะครับผมนะ ตรงนี้ กดลงไปเลยนี่ นะครับผมจากข้อมูลที่คุณกิกกี้ให้มาเนี่ยคือลงรัดนะครับผมถ้าเฟสแรกเนี่ยเราจะได้เงินทั้งหมด 10,000นะครับผมหลังจากจบเฟสนะเฟส2 15,000นะครับผมแล้วก็เฟส3เนี่ยได้ถึง 50,000เลยนะครับผมนะซึ่งรวมๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่วะ <laughs> 75,000นะไม่น้อยเลยใช่ไหมถือว่าเป็นการให้เงินที่เยอะมากนะครับแต่ว่าในกรณีที่คุณลง10คนขึ้นไปนะครับผมแล้วมีคนเอาชีวิตรอดได้10คนขึ้นไปได้100,000นะครับผมนะในการลงรัดนี่ก็ถือว่าทำเงินได้เยอะอยู่เหมือนกันนะโอเค แล้วเมื่อไหร่กูจะออกไปจากที่นี่ได้เนี่ยเพื่อนกูไม่เอา วิธีแรกจบไปแล้วครับผมมาเรามาดูวิธี2นะครับผมการหาเงินวิธี2คือการทำ quest หลักนะครับผม quest หลักเป็นยังไงนะไปดูกันนะผม quest หลักเนี่ยมันจะมี เด่นๆอยู่ ก็คือนี่นะผม question mark บนหัวต้องบอกว่า quest หลักเนี่ยมันทำได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ทำไม่ได้อีกแล้วนะครับผมนะแต่ก็ให้เงินกับให้ fragment ด้วยdimension fragment สิแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับผมก็คือ รายวันนะผมไอ้พวก quest รายวันต่างๆไม่ว่าจะเป็น quest เพิ่มชื่อเสียงหรือว่าจะเป็น quest รายวันเนี่ย ที่เขียนว่ารายวันบนหัวนะผม daily quest นะผมไม่ว่าจะเป็นเมืองฟูโตะหรือว่าเมืองต่างๆเนี่ย นะผมก็ให้เงินนะครับหลักหมื่นนะ ถ้าโดยเฉพาะ quest ใหม่ๆนะจะให้หลักหมื่นแต่ถ้า quest แบบว่าเป็น NPC ตัวเก่า ของแบบ ยุคเริ่มแรกของซีรีส์ก็จะได้เงินตามนั้นแหละ ก็ได้เงินน้อยหน่อยแต่ว่ามันก็ ไม่ดีเท่ารัดอยู่ดีมันก็ทำได้แค่วันเดียวนะแล้วก็มันก็แบบเราก็ต้องมารอพรุ่งนี้นะ โอเค ต่อไปนะผมก็เป็น quest ที่ทำได้เรื่อยหรือคือ quest หัวเขียวนะผมก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะ มันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากหรอกแต่ว่ามันก็ได้แหละ <laughs> ต้องขยันจริงๆอะถึงจะนั่นได้นะ เนี่ยพวก quest หัวเขียวเนี่ย นี่ก็ให้เงิน มันจะมีบอกว่าให้เงินเท่าไหร่นะผมคลิกไปดูแล้วก็รับ quest นะ เนี่ย ไหนวะ นี่ ได้ทั้งหมด 2,500 <laughs> มันจะเน้นเป็น EXP มากกว่านะพวกนี้ โอเค ต่อไปก็คือการ ลง trial นะผมอย่างเช่น trial โอดิน ลงครบทุก phase นะผมหรือว่าลงให้จบ phase 3นะผมก็จะได้เงินมาเท่าไหร่วะ 3,500 ป่ะถ้าจำไม่ผิดอะประมาณนั้นแหละ <laughs> ถ้าผิดก็ขออภัยนะผมต่อไปก็เป็นวิธีการขายของนะผมตามมานะ ตามมาตรงนี้ นี่ junk buyer <laughs> junk buyer น่ะนี่คือขายนะขายแบบกดราคาด้วยนะราคา 5,000 นะ โอ้โหการ์ดเซอร์ไวราคา 5,000 นะคิดดูดิเฮียโอ้เฮียกดยับเกิน ออกการนี้ได้10,000เลยเหรอ Entity เนี่ยนะ ก็สามารถเอาขยะมาขายได้ไม่ว่าจะเป็นพวกตลับ deck เนี่ยก็ขายได้ราคาอยู่นะตลับ deck ที่ไม่ได้ใช้อะเนี่ย ตลับ deck แตกแล้วตลับ deck พวกเนี้ย เปิดได้จากการ์ด mirror เนี่ยหรือว่าลงดันโอดิน mirror การ์ดก็ได้จาก พวกนั้นอะ ลงโอดินเปิดกล่องนี้เปิดกล่องเนี่ย mirror gear box นะมาดู mirror card กันหน้าตาเป็นไงอ่ะ สำหรับมือใหม่ ไม่รู้จัก นี่ mirror card หน้าตาอย่างงี้ ลงบนก็ได้ เปิดกล่อง mirror gear box ก็ได้ mirror card มา แล้วก็เอา mirror card เนี่ย มาเปิดเป็น deck นะครับผม เป็น deck เนี่ย เป็น deck อย่างเงี้ย ไหนวะ เนี่ย อันนี้ deck แตก มันจะเป็น deck ที่ไม่แตกอ่ะ เอาง่ายว่าหัวเข็มขัดอ่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย แล้วก็ไปขายได้นะครับผม ก็จะได้ตังมา แล้วก็ขายได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ขายอาหาร อาหารอยู่ไหน อยู่ที่ชายหาดนะครับผม เดี๋ยวตรงนี้เข้ามาคุยกันทีหลัง ไปชายหาดก่อน นี่ก็คือเวลาเราเปิดได้เกลือนะผม <coughs> เปิดอาหารเนี่ย แล้วอาหารไปขายได้ special นี่เนี่ยพูด เนี่ย <coughs> เปิดอาหารเสร็จกดคุยกับแก แกจะขายหมดเลยนะ บอกไว้ก่อน เนี่ยได้มา606 บาท แกขายหมดเลยนะ ดังนั้นเนี่ยก็เอาอันที่ต้องใช้อะเอาไปฝากคลังก่อนนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นวิธีหาเงินที่ง่ายที่สุดนะ ก็คือการ AFK ได้น้อยนะ ประมาณ 15 นาทีได้มา 3,000 เยนนะผม ในวิธีทั้งหมดที่ผมพูดทั้งหมดเลยเนี่ย คือถ้ามีเงินคูณ2ก็จะเพิ่มคูณ2ก็ไปอีก คูณ2ก็เป็น game pass นะครับผม นี่ก็เป็นวิธีนะครับผมในการหาเงิน ซึ่งแนะนำจริงๆก็คือรัดนั่นแหละ แล้วคุณก็จะได้มาแบบผมเลยนะครับผม ก็ลงรัดก็แนะนำให้ลงจริงๆ เพราะมันได้ไอเทมด้วย น่าจะเป็นวิธีที่เร็วที่สุดแล้วแหละนะ ต่อให้ลงไม่ถึง10คนลงคนเดียวก็มันก็โอเคกว่านะ ลงคนเดียวนี่คงจะเหมาะสำหรับพวกแบบว่าไอเทมอีเวนต์ต่างๆครบแล้วนะ ส่วนมือใหม่เนี่ยอาจจะเหมาะกับ quest สีเขียวมากกว่าก็ได้นะ ก็แล้วแต่จะพิจารณาแล้วกันนะ quest สีเขียว แต่ quest ที่ต้องอยากให้ทำจริงๆคือ quest สีฟ้า หรือคือ quest รายวันนะผมสำหรับมือใหม่ อันไหนทำได้ก็ทำไปก่อนนะ นั่นแหละ แต่ถ้าวิธีที่สบายที่สุดและขี้เกียจที่สุดก็คงจะเป็น AFK ในคาเฟ่นะครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้จบไปแล้วนะครับผมนะ